วัคซีนนะคะ ที่สถานี กลางบางซื่อ สู้ๆเราต้องรอด หาวัคซีนกันค่ะไม่ไปฉีดวัคซีน หมอเขานัดฉีด 10 โมงนะคะ ตอนนี้ก็ 9 โมงไปก่อนหนึ่งไปลงทะเบียนไปวัดความดันอะไรอีกเนาะ ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ AstraZeneca ลงมาถึงข้างล่างแล้ว เขาให้ใส่เสื้อที่ ถกใส่เสื้อได้ง่ายๆ อันนี้ก็ถกง่ายแล้ว เตรียมพร้อม แล้วนะคะ ไปฉีดวัคซีนกัน นี่แมสสีชมพู วันพุธสีเขียว ก็ใส่เสื้อให้ตรงกับวันหน่อย นี่ ถกมีเลยนะ เตรียม ตรงนี้ก็ตอนเป็นเด็กฉีดวัคซีนนี่ค่ะแขนนี่อยู่3ตุ่ม มีคนแซวว่าเพราะฉะนั้นนะคะ 3 ตุ่มนะคะ นี่คือการผูกฝีสมัยตอนเป็นเด็กนะคะ มี3ตุ่มเห็นชัดเจนเลย เพราะฉะนั้น สู้ๆเราต้องรอดครับ เห็นไหมนะคะ บรรยากาศดี ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ในบ้านทำไมมันร้อนจังเลย นี่ปลาเค็มอาจจะมาถึงแล้วเนาะ
ไม่ให้เบอร์โทรใครไว้
บรรยากาศ ดีดีเบอร์โทรแม่ ของไปรษณีย์ แบตมันไม่รับไปหรอก นี่ กำลังจะออก ไปสถานีรถไฟกลางบางซื่อนะคะ อยู่ใกล้บ้านนิดเดียวเองค่ะ ไม่ไกลเลย นี่ลงทะเบียนไปใน อะไรนะเว็บหมอพร้อมนะพ่อนะ
ไม่ใช่กสทช
กสทช.ค่ะ
หมอพร้อมไม่ได้เรื่อง
หมอพร้อมโดนเทไปแล้วรอบแรกตอนแรกบอกว่า5 กรกฎาคมเนาะ
5 สิงหา
5 สิงหา โดนเท อันนี้ลงไปในของ นั่นแหละกส
กสทชกสทช
ทช. พูดก็ไม่ถือ จากบ้านไปนะคะ ดู ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณ3 กิโลเนาะ
อืม
อากาศดีครึ้ม อาจจะไม่ร้อนเท่าไหร่แออัด คนก็คงไม่แออัดเขานัดแล้ว เดี๋ยวจะไปดู ที่ walk in ให้ยายด้วยเผื่อ คนอายุเกิน60เนาะถ้าเขา walk in ได้เดี๋ยวพายายมาวันหลัง วันนี้มาดูลาดเราก่อน กลัวคนเยอะแล้ว พาคนแก่มาเรากลัว จะมาติดกันซะที่นี่แหละถ้าคนตามข่าวเมื่อก่อนมันคนเยอะมาก นี่ค่ะ สถานีพักมันอยู่หน้าบ้านเรานี่เอง เนี่ย เสาสวยๆเนี่ย สุดท้ายจุดพักรถก็อยู่ที่หน้าบ้านแก้วเองอ่ะสามเสน เนี่ย รางรถเขาอยู่ ขวามือเห็นเด่นชัดเลย เมื่อคืนก็นอนไม่หลับอ่ะนอนตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง ก็คือนอนจริงๆแต่ไม่ได้หลับ นอนกระสับกระส่าย ไม่รู้หลับไปตอนไหนอ่ะ ตื่นก็ตื่นเช้าอีก6 โมงก็ตื่นแล้ว เราเคยนอนเวลาไหนเราก็ นอนเวลาแล้วก็ กลัวแหละฉีดวัคซีนอ่ะ หวังว่าเราก็จะปลอดภัยไม่มีอะไรค่ะ
เดี๋ยวก็ทานหมดเลยนะ
ไม่หมด ชาร์จมาตั้งเยอะแล้ว ไปแล้วครับลูกพี่จะให้เพื่อนดูว่าจากบ้านไป สถานี กลางบางซื่อหน่อยเดียวเอง แต่มันติดไฟแดงด้วยแหละนาน นานเพราะไฟแดง วันนี้รถค่อนข้างหนาแน่นเนาะ หรือว่าเขาก็เดินทางไปฉีดวัคซีนกัน วันพุธเมื่อก่อนเลาะทางรถไฟนี่ก็ได้ตอนนี้ไปไม่ได้ นี่ ฝนจะตกเหรอ ฝนจะตก ฟ้ายังส่งข่าว มีเมฆเทาๆเป็นผลสื่อสาร ก่อนจะเปียกฝน ยังพอหลบทัน ไฟแดงอีกแล้วโอ้โห113 นาที กันไว้ก่อนนะคนเยอะเขาให้ใส่แมส ให้หลายชั้น จ้ะ บอกให้เราไปประตู2เนาะ
แต่ก็ได้ว่าไอ้ชอบบอกว่าเหลือประตูเดียว
อ้าวเพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาบอกอย่าไปเชื่อมอไซค์ที่บอกว่าไม่มีที่จอดข้างในนะ ให้ขับเข้าไปเลยมันหลอก
ดูแล้ว
ไฟแดงอีกแล้วครับ ไฟแดงตั้งแต่ออกจากบ้านมา1 2 3จุดไฟแดงเจอไฟแดงตลอด26 วิ 24เหรอ
กวดขันอยู่นั่นน่ะถามว่าใครไม่ฉีดวัคซีน
จ้ะ ถึงแล้วเนี่ยรั้วสีแดงเนี่ยแหละ3ไฟแดงเอง ใกล้มากก่อนถึงสวนจตุจักร2 กิโลเองแหละเนาะ
อืม
กิโลกว่าเองแหละ แต่ไฟแดงเยอะ ติดไฟแดงนานประเทศไทยนี่ไงรถนี่มาจริงๆด้วย แต่ว่าแล้วเขาก็ต้องมาฉีด ถือยินดีต้อนรับศูนย์ ฉีดวัคซีน นี่ค่ะบรรยากาศ คนเยอะแหละดูรถดิ
เรารอบ10 โมงไม่เป็นไรหรอกเราค่อยมาถึงเราก่อนครึ่งกว่า
นี่ไงประตู75ประตู1ผู้สูงอายุพ่อ ได้นี่นะ เดี๋ยวเราต้องถามรายละเอียดก่อนให้เรา ผ่านไปหลายๆวันเราค่อยพายายมา ถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วเราถึงพามาได้เนาะ
อืม
นู่นรถไฟค่ะทางรถไฟ
แล้วมึงก็เพิ่งจะมาทำถนนได้เวนี้
บรรยากาศ เราเคยพามาเที่ยวทีแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จดีเลย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดใช้ เปิดใช้แป๊บเดียวมั้งเนาะ ก็มามี กลายเป็นศูนย์ฉีดวัคซีน ไปก่อน โอ้โหถนน อ๋อรถไฟ ถนนมีแต่ฝุ่น ถนนพัง ไม่ทันไรพังแล้วเหรอ
อืม
ยังไม่ได้เปิดใช้เลยพังไปช่วงหนึ่งแล้ว
อืม
แค่คนมาฉีดวัคซีนเนี่ยนะ ถนนพังเลย นี่มั้งเนี่ย เราต้องมาเข้าคิวตรงเนี้ยนะ
อืม
ก็ถ่ายให้แม่ด้วยนะ คนก็เยอะอยู่นะ นี่ไง ว่าคน รอเดินมาลงทะเบียนกัน ศูนย์พักคอยนั่ง แต่เรารอบ10 โมงก็คงได้ฉีด10 โมงแหละ ดีว่าเขานัดแล้วนะ ถ้า walk in นี่มัน ลำบากอย่างเมื่อก่อนอะ โอ้สถานที่จอดรถเยอะแยะไปหมดเลย กว้างขวาง นี่มอเตอร์ไซค์ chopper ที่จอดรถกันต้นลำเพาเยอะนะ สวยดีต้นลำเพาสีแดงๆ ไปหาที่จอดรถก่อนนะคะ เดินไกลอยู่นะเนี่ยเนาะ
อืม
ก็ได้ออกกำลังมาในตัว ใส่เกงวอร์มมา ใส่ชุดพละมาวันนี้ ถอดง่าย โอ้โห คนเยอะมากอะดูรถสิ แสดงว่าเขามากันแต่เช้าเนาะ เขาบอกว่ายังไม่ให้ ถ้าไม่ถึงคิวยังไม่ต้องรีบมาหรอก มาแออัดกันตรงนี้เฉย โอ้โห รถเยอะมาก เรานึกว่าจะไม่มีคนนะคะ พวกนี้ผู้สูงอายุเขาก็เอานั่งรถเข็นมาเนี่ย ผู้ป่วย ที่เดินไม่ได้ก็มาฉีดอะเท่าคนแก่ เดี๋ยวเราต้องเอาแม่เรามาฉีดด้วย รถไม่มีที่จอดกันเลยทีเดียวค่ะ ที่กว้างๆนะ หาที่จอดไกลนิดนึงไม่เป็นไร ค่อยๆเดินเอา ที่จอดรถไม่มีครับ โอ้ที่จอดรถเต็ม รถเยอะเลย
มี
วนหาก่อนนะ บรรยากาศสวยงาม วนหาที่จอดรถ ตรงนี้เต็มเลยไงตรงนี้จอดได้ไหม
นะเดี๋ยวไปจอดหน้า
เลยนี่แล้วที่หนึ่ง นี่แล้วที่จอดรถหน้าทางโค้งจอดได้เหรอ ข้างหน้าได้อีกคันไหม
ได้
มอไซค์จอดอยู่นี่
อืม
บรรยากาศนะคะ โอ้คนเย เยอะไปหมดเลย ข้างใน ลุงหันมามองนะ แสดง QR code แล้ว ก็เดินเข้ามาในช่องนี้นะคะ เดินมา แสดง QR code แล้วก็บัตรประชาชน นี้ก็เข้าประตู 4ค่ะ 35.7ต้องเปิด QR code ให้ดูว่าค่ะมากรอกข้อมูลค่ะ รับข้อมูลแล้ว กรอกข้อมูล
เพื่อลงทะเบียน จะมีการอัปเดตข้อมูลการฉีดวัคซีนในวันถัดไป และมีการประเมินติดตามอาการอีกไปขวาประตูด้านหน้า
กำลังรอสังเกตอาการค่ะ
ที่สองวิ่ง
เดลต้าเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เข็มสองที่สาม
นี่ค่ะ หลักฐาน ฉีดแล้วนะคะ เจ็บนิดนึงค่ะตอนฉีด เหมือนมดกัด แต่กัดนานหน่อย นั่งรอสังเกตอาการนะคะ มีวอลเปเปอร์อยู่ข้างหลัง เรานั่งข้างหลังสุด นะคะ แม่สีชมพูด้วยเลยนะ การทั่วไปก็ปกติดีนะคะ ยังไม่มี อาการข้างเคียงอะไรเลย นี่รอมาประมาณ20 นาทีแล้ว เดี๋ยวว่าคงกลับบ้านได้ค่ะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ออกมาฉีดกันเยอะๆเด้อ ออกมาฉีดเถอะค่ะ เพื่อตัวเราแล้วก็เพื่อ ส่วนรวมนะคะ เราต้องสู้ เราต้องอยู่รอดค่ะ อย่าไปกลัวค่ะ
เรียนผู้รับบริการทุกท่าน
ฉีดแป๊บเดียวค่ะ
จุดนี้เป็นจุดสังเกตอาการ 30 นาที ขอความกรุณาผู้รับบริการนั่งเก้าอี้ประจำจุดที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้ งดพูดคุยจับกลุ่ม
เริ่ม
การเคลื่อนย้ายเก้าอี้
แขนก็ ปวดนิดๆอยู่นะ
ช่วงสังเกตอาการหากมีอาการผิดปกติให้ยกมือขึ้น จะมีเจ้าหน้าที่เดินไปหา
เติมอีกจุดหนึ่งจากคอฉะนั้น
ในเอกสารจะมีวันนัดและเวลาระบุให้มาตามวันและเวลาดังกล่าว เมื่อครบเวลาสังเกตอาการ
เข็มต่อไป
30 นาที
3
ให้ลุกขึ้นมาหาเจ้าหน้าที่เพื่อประเมินอาการอีกครั้งก่อนออกนอกพื้นที่
พฤศจิกา 2564 นะคะ ยกนี้ไม่ใช่3นิ้วนะคะ วันที่3
ระหว่างรอสามารถสแกน QR Code หรือแอปหมอพร้อมเพื่อลงทะเบียน
ยังไงก็ต้องมาด้วยกันผู้ทุกข์ผู้ยากนะคะ
จะมีการอัปเดตข้อมูลการฉีดวัคซีนในวันถัดไป
ไปไหนไปด้วย
และมีการประเมินติดตามอาการ 1 วัน 7 วัน และ 30 วัน
รอด เราต้องรอด
เมื่อลุกออกจากที่นั่ง
สู้ๆค่ะ
รบกวน
สู้ๆสู้ๆสู้ๆสบายดี
เรียนผู้รับบริการศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อจะมีรถสองสายเบียน
ดีค่ะ
จะมีการอัปเดตข้อมูลการฉีดวัคซีนในวันถัดไป
5 นาทีก็จะสิ้นสุดการนั่งรอดูอาการนะคะ
และมีการประเมินติดตามอาการ 1 วัน
เดี๋ยวต้องเอาใบนี้ไปให้พยาบาลสแตมป์ว่า
7 วันและ 30 วัน เมื่อลุกออกจากที่นั่ง
ผ่านการ
รบกวนสำรวจสัมภาระ
สังเกตการเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับบ้านได้
เรียนผู้รับบริการ ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ จะมีรถสองสาย รถปรับอากาศคันที่ 1 ให้บริการจากจุดประตูทางออก ไปจอดประตูด้านหน้า และรถสายที่ 2
บ้านได้
ไปทางขวาเนี่ยขวาเนี่ย ฮะ ถึงแล้วถึงแล้ว
มาแล้วนะคะ ภาพบรรยากาศค่ะ ด้านนอกเขาก็จะมีรถประจำทางมารอรับ ให้บริการถึงที่ข้างในเลยนะคะ บริการสำหรับคนมาฉีดวัคซีนที่ไม่ได้มีรถมานะ เรากำลังจะกลับไปที่จอดรถแล้ว วันนี้อากาศดี ร่มมากเลยค่ะ ไม่มีแสงแดด ตรงนี้ดอกไม้สวยเลย ดอกไม้สวยมาก ต้นกระดุมทอง ราคา หน้ากากสีชมพู หวานแหวว กลับบ้านกันเหตุการณ์ยังปกติ